ณ ณ โอกาสบัดนี้บรรดา มนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันชำระกายวาจาใจด้วยการรักษาศีล ด้วยการถวายสังฆทาน ได้เป็นผู้ถวายภัตตาหารของบริวารเครื่องบูชาบวงสรวง และของใช้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องและบรรดาชีวิตสัตว์ทั้งหลาย ก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทานอันเกิดจากความ <coughs> เมตตาเป็นทานอันเกิดจากความศรัทธาที่มีต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่ได้ พ้นจากอันตรายพ้นจากอุปสรรคและปัญหา บัดนี้เราทั้งหลายก็ได้เป็นผู้รับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ถ่ายทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน <coughs> เป็นเวลาที่เราทั้งหลายทั้งปวง <coughs> ได้เรียนรู้ว่าพระพุทธศาสนามีอายุอยู่เพียง ห้าพัน ปี บัดนี้ก็ผ่านไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี ก็จึงเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนในวาระสุดท้ายของชีวิต ก็เป็นเรื่องของความที่เราทั้งหลายทั้งปวง <coughs> จะต้องเป็นผู้มีสติ คำพูดคำตรัสของพระพุทธเจ้านั้น แม้จะเป็นคำสั้นแต่ก็มีความหมายอันยาวอันลึกและกันอันเป็น <coughs> ความหมายอันยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งมนุษย์ที่เป็นสาวกและผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา จงได้เป็นบุคคลที่ไม่มีอย่าได้มีความประมาทจงทำประโยชน์ของตนเองให้ได้เกิดสูงสุดและประโยชน์ <coughs> ของเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ประโยชน์จากการเป็นผู้ได้รับรู้พระธรรมคำสั่งสอนได้รู้ <coughs> แนวทางแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อการพ้นทุกข์ในที่สุดก็ให้เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและส่วนรวมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็จึงเป็นปัญหาว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดความไม่ประมาทเราประมาทแบบไหนไม่ประมาทแบบไหนอะไรถึงควรสิ่งที่จะต้องระลึกไว้เสมอ พระพุทธองค์นั้นก็ให้บรรดาผู้ที่ได้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ในฐานะที่เป็นนักบวชให้เป็นผู้มีสติสติก็จึงเป็นเรื่องของการ <coughs> ประคับประคองกายวาจาใจให้อยู่ในลักษณะแห่งสติปัฏฐานสี่นี่ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนทั้งหลายที่มีอุปนิสัยแห่งการหลงลืมเป็นอุปนิสัยแห่งความคิดวกวนและฟุ้งซ่านรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ใจอ่อนใจ ใจง่ายก็จึงเป็นผู้ที่สามารถที่จะหวนกลับไปทำในสิ่งที่เป็นโทษเช่นบรรดาผู้คนที่กลับไปหลงไหลมัวเมาในลาภยศสักการะหรือเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมาในกามคุณทั้งห้าดังนั้นการมีสติก็ต้องมีสติทุกการทุกเวลาทุกอิริยาบถรวมกระทั่งถึงการมีสติในการดำเนินชีวิตการที่เราทั้งหลายทั้งปวงไม่มีข้ออะไรที่จะมาเป็นผู้ เป็นเครื่องเตือนใจไม่มีอะไรมาเป็น สัญลักษณ์ให้เราได้เกาะได้เกี่ยวได้เป็นผู้ท่องได้เป็นผู้จดได้จำมารดาผู้คนทั้งหลายก็จึงเป็นผู้หลงเป็นผู้ลืมดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงพยายามให้เรานั้นระลึกไว้เสมอให้เรานั้นอย่าได้เป็นคนปล่อยจิตปล่อยใจไปตามกามคุณทั้งหลายเพราะกามคุณนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กามคุณเป็นของชอบกามคุณเป็นสิ่งที่สัตว์โลกได้เสพกันมาทุกภพทุกชาติพูดถึงการดูแล้วมนุษย์ก็ปกติดใจหลงไหลในการดูรูป เรื่องราวรูปภาพสิ่งที่เห็นเพื่อให้เกิดความสุขกายสุขใจเพื่อให้เกิดความประทับใจนั่นก็เป็นการขาดสติหากสิ่งนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อการผูกการมัดการฟังก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าสั่งฟังแล้วไปก่อให้เกิดอุปนิสัยแห่งการ คอยตามบางคนก็ไปฟังเรื่องราวเป็นละครที่มีแต่ความสะใจมีแต่ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทแก้แค้นอิจฉาริษยานินทามีแต่ความโลภเพราะฉะนั้นอุปนิสัยของมนุษย์ก็จึงเป็นผู้ที่คอยตามกับสิ่งต่างๆที่มาเกี่ยวข้องมาได้ ผ่านพ้นมาได้มาพบมาได้มาเจอเหมือนกับที่เราทั้งหลายอุปนิสัยคนไทยก็ไม่ต่างกันเมื่อเราได้ดูละครได้ฟังละคร ก็จึงกลายเป็นผู้มีความรู้สึกร่วมมีอารมณ์ร่วมและจึงอยากจะเป็นตัวแสดงในที่สุดก็จึงเป็นอุปนิสัยแห่งความ อิจฉาริษยาแห่งความไม่ รู้จักตัวไม่รู้จักตนมีแต่แข่งแย่งชิงดีมีแต่การทำร้ายทำลายมีแต่การทำอะไรเพื่อให้เป็นประโยชน์ส่วนตัวและก็เป็นผู้หลงไหลในการดูในการฟังในการดมในการกินในการลิ้มรสในการสัมผัสใดๆก็ตามที่เราได้ รับรู้มาตามสื่อต่างๆตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันรวมกระทั่งถึงสิ่งแวดล้อมในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือสถานศึกษาใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่อบรมสั่งสอนบ่มเพาะให้เราได้รับรู้เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเขาทำกันแต่ในการกระทำของมนุษย์โดยรวมแล้วก็เป็นการกระทำเพื่อสนองต่อกิเลสสนองต่อตัณหา ความปรารถนาของตนเองเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะทำจิตให้เป็นกลางรวมกระทั่งถึงทำจิตให้มี ความถูกต้องด้วยเหตุด้วยผลด้วยความยุติธรรมว่าสิ่งที่ได้เสพมาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนให้เรานั้นจะต้องกลายเป็นผู้ผูกมัดจะต้องกลายเป็นผู้หลงไหลมีแต่ความโลภความโกรธความหลงดังนั้นด้วยอำนาจแห่งกิเลสนั้นก็จะทำให้เรานั้นขาดสติเราก็จึงกลายเป็นผู้ประมาทเหมือนที่เราก็ประมาทกันมาทุกภพทุกชาติเราจึงต้องมาเกิดใหม่เพราะว่าแรงอำนาจแห่งความประมาทไม่ <coughs> คิดถึงไม่ได้เข้าใจว่าอำนาจแห่งกามคุณทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตเราดิ้นรนต่อสู้ทำมาหากิน <coughs> ไขว่คว้าขนขวายกันมาก็เพื่อมาตอบสนองอารมณ์แห่งกิเลสที่มีอยู่ในตัวเราดังนั้นก็จึงต้องเป็นผู้มีสติว่าเราได้ใช้เราได้เกี่ยวข้องเราได้สัมพันธ์กับเรื่องต่างๆนั้นเป็นไปเพื่อความเหมาะสมเป็นไปเพื่อความพอดีเป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่ออำนาจแห่งกิเลสแห่งการตอบสนองแห่งอารมณ์นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องเตือนตนไว้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากจะมาพิจารณากันจริงๆแล้วที่เรายังไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะยังมีอุปนิสัยและมีกองกิเลสที่ยังค้างคาอยู่ที่เป็นพฤติกรรมของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นกิเลสอย่างหยาบเบี่ยงกลางหรืออย่างละเอียดก็ถือเป็นกิเลสไม่ว่าจะเป็นคนผิดศีลผิดธรรมไม่ว่าจะเป็นคน <coughs> ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจในการบำเพ็ญเพียรปล่อยให้นิวรณ์ทั้งห้าได้ครอบงำรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่ขัดขวางธรรม <coughs> ทำให้เราเป็นผู้ท้อแท้และเป็นผู้ยุติในการบำเพ็ญเพียรนี่ก็เป็นกิเลสอย่างกลางแม้กระทั่งกิเลสอย่างละเอียดแม้จะเป็นคนขยันหมั่นเพียรก็ยังเป็นคนที่มีอุปนิสัยเช่นเป็นผู้ที่มีมานะทิฏฐิเป็นความฟุ้งซ่านเป็นความคิดพยาบาทอยู่ในจิตใจถึงจะเป็นนักปฏิบัติก็ยังมีละเอียดความละเอียดของกิเลสค้างค้างอยู่ในจิตใจดังนั้นก็จึงต้องเป็นผู้สำรวจตรวจตาอย่าให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เรามีอยู่ที่เป็นอยู่นี้ได้พอกเพิ่ม <coughs> พอกพูนเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นสิ่งที่จะทำให้ยากลำบากต่อการกำจัดดังนั้นความชั่วก็คือกิเลสความชั่วก็คือความผิดความบาปเราจะต้องไม่ทำเพิ่มเติมเราจะต้องเป็นผู้สำรวจตรวจตาและเป็นผู้ที่พยายามที่จะยุติลงให้ได้นั่นก็คือความไม่ประมาทเคารพในกุศลธรรมเป็นผู้ที่มีความคิดและมีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเรื่องใดที่จะทำแล้วเกิดความพัฒนาในทางดีในทางที่ทำให้เป็นผู้มีสติมีปัญญามีบุญมีบารมีสิ่งต่างๆเหล่านี้หากเราระลึกไว้เสมอก็จะทำให้เรานั้นไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอกุศลจะกลับไปทำบาปทำกรรม <coughs> นี่ก็คือความไม่ประมาทเราจะต้องระลึกไว้เสมอว่ากุศลใดๆที่มีอยู่ที่เกิดขึ้นอยู่ในตัวเองนั้นยังไม่พอเพียงเพราะยังไม่เป็น <coughs> สถานะที่จะผลักดันให้เราเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดได้ดังนั้นกุศลก็เป็นสิ่งที่จะต้องสะสมเป็นสิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมเป็นสิ่งที่จะต้องเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นเหมือนกับยา เป็นเหมือนกับอาหารที่เรารับประทานอาหารก็เพื่อให้เกิดกำลังกายมีเรี่ยวมีแรงสามารถที่จะใช้อวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างได้ในทางกลับกันก็ เรื่องของจิตใจหากไม่ได้เติมกุศลหากไม่ได้เติมพลังงานเข้าไปจิตใจก็จะห่อเหี่ยวจิตใจก็จะมีแต่อกุศลเป็นคนป่วยแม้ร่างกายจะแข็งแรงจิตใจก็ ผิดปกติวิปลาสแม้กระทั่งเป็นผู้ที่สามารถแสดงความโกรธอิจฉาริษยาวิตกกังวลเป็นผู้มีความโลภเป็นผู้มีความเห็นแก่ตัวคิดทำร้ายทำลายนั่นก็แปลว่า กุศลนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นจะไม่พลาดพลั้งเดินทางไปสู่การทำผิดทำบาปก็เป็นสิ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอหากผู้ใดก็ตามเป็นผู้มีอุปนิสัยในการทำความดีก็อย่าได้คิดว่าความดีที่ทำนั้นพอเพียงแล้วความดีที่ทำไปก็มากมายแล้วพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนั่นก็คือความประมาทเพราะความดีไม่มีวันเต็มความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดและจะต้องทำอย่างต่อเนื่องมิฉะนั้น เราจะกลายเป็นผู้ใช้บุญกุศลที่มีอยู่ในอดีตจนหมดสิ้นเหมือนกับพวกเราทั้งหลายที่หมดบุญอยู่ในสวรรค์ก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อจะมาต่อสู้เพื่อจะมาสะสมบุญบารมีเพื่อที่จะมาเรียนรู้นั่นก็แปลว่าบุญกุศลถ้าไม่ทำต่อเนื่องก็เหมือนเงินทองที่มีอยู่ใช้ไปแล้วก็หมดไม่มีวันที่จะเติม ไม่มีวันที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาได้ดังนั้นความไม่ประมาทก็คือการจะต้องทำความคุณงามความดีอย่างติดต่อกันอย่างต่อเนื่องอย่าได้คิดว่าวันนี้พอนี้ปีนี้ เดือนนี้เรารู้สึกพอเพียงแล้วต่อการทำบุญทำกุศลเราไม่จำเป็นต้องทำด้วยเงินไม่จำเป็นต้องทำด้วยที่สิ่งจะต้องเสียสละข้าวของอะไรต่างๆบางทีเราก็ทำกุศลด้วยจิตใจด้วยการบำเพ็ญเพียรด้วยการระลึกถึงคุณงามความดีช่วยเหลือเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของผู้อื่น ที่เราคอยที่จะหยิบยื่นได้เราก็ควรจะเป็นผู้แบ่งปันและทำประโยชน์ให้กับตนเองกุศลที่ทำนั้นจะต้องไม่บรรหยุด จะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะเป็นความดีความดีนั้นจะเป็นเหมือนกับการว่ายทวนกระแสน้ำใครใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่คิดว่าตัวเองพอแล้วไม่ต้องทำความดีแล้วผู้นั้นก็จะถูกกระแสน้ำพัดพาลงไปอยู่ในใต้ทะเลลึกเพราะเป็นสิ่งที่สะ เป็นปกติของจิตมนุษย์ที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับการพบปะสิ่งต่างๆ มีอารมณ์ต่างๆเข้ามากระทบเราจะไม่มีวันเข้มแข็งเราจะไม่มีวันที่จะต่อต้านได้หากเราไม่มีสติและไม่มีปัญญาไม่มีบุญบารมีดังนั้นมนุษย์ก็จึงกลายเป็นคนเคยทำความดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับไปทำความชั่วเคยมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็กลับไปเป็นคนขี้เกียจเคยมีจิตตั้งมั่นแล้วก็กลายเป็นคนฟุ้งซ่านเพราะว่าเราทั้งหลาย ไม่ทำกุศลอย่างต่อเนื่องโดยที่เราจะต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งปณิธานว่าจะทำไปตลอดทั้งชีวิตไปทำไปตลอดในทุกโอกาสในทุกวันในทุก ในทุกขณะจิตที่เราสามารถระลึกได้นี่ก็เป็นสิ่งความไม่ประมาทความไม่ย่อท้อในการทำคุณงามความดีบางคนทำแล้วก็เป็นคนเบื่อหน่ายเป็นคนท้อแท้เป็นคน หมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นก็จะนำความเดือดร้อนนำความเสียหายนำอุปสรรคมาสู่ชีวิตผู้ใดก็ตามทำความดีแล้วอย่าได้มีอุปนิสัยปล่อยให้จิตใจคิดขึ้นมาผุดโผล่ขึ้นมาเรื่องของความย่อท้อเรื่องของความเบื่อหน่ายเรื่องของความเหนื่อยหน่ายนั่นก็เป็นสิ่งที่จะเป็นเครื่องขัดขวางกีดขวางให้ผู้ที่ทำความดีนั้นจะหมดเรี่ยวหมดแรงในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้กลับไปหาความสุขความสบายในฐานะของผู้ที่ปล่อยปละละเลยและในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่ออกกำลังทุกวันปล่อยให้ร่างกายใช้ เรี่ยวแรงไปทุกวี่ทุกวันไม่ได้มีการเสริมไม่ได้มีการเติมในที่สุดก็จะกลายเป็นคน หมดเรี่ยวหมดแรงคนที่ไม่มีความสามารถหมด สมรรถภาพนี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้บำรุงความดีในจิตใจและการกระทำไว้ตลอดเวลาไม่ทอดทิ้งความพอใจในการประพฤติปฏิบัติหลายคนนั้นปฏิบัติไปก็ไม่รู้สึกพอใจเพราะอุปนิสัยที่ ต้องการเห็นผลในทันทีไม่ได้เห็นผลในทันทีไม่ได้รับผลไม่ได้มีอะไรที่ผุดโผล่ขึ้นมาให้ได้เป็นสัญลักษณ์ก็จะเบื่อหน่ายก็จะกลายเป็นคนถอดจิตถอดใจว่าไม่ไหวแล้วทำไปก็ไม่เห็นได้อะไรเลยทำไปแล้วก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลยทำเสียเปล่าเสียเวลาบุคคลประเภทนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่พอใจในการภาวนาเพราะไม่เห็นผลในทันทีแท้ที่จริงแล้วการประพฤติปฏิบัตินั้นหากมีความโลภมีความอยากได้มีความต้องการอยากจะเห็นผลเราจะห่างเราจะกลายเป็นผู้ ไม่ได้พบไม่ได้ประสบกับความเจริญในการปฏิบัติธรรมเพราะเราทำด้วยอำนาจแห่งตัณหาอำนาจแห่งความอยากอำนาจแห่งความทะยานอยากนี่ก็เป็นสิ่งที่อกุศลเกิดขึ้นในจิตใจไม่มีความผ่องใสไม่มีความเป็นกลางไม่มีความยุติธรรมไม่มีการปล่อยวางธรรมะของพระเจ้าที่ปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เพื่อปล่อยเพื่อวางเรายังไม่ทันลงมือเราก็จะกลายเป็นผู้ยึดเป็นผู้หวังเป็นผู้อยากได้เป็นผู้ อยากจะประสบสิ่งที่เราปรารถนานั่นก็แปลว่าสวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะต้องเป็นผู้ไม่ทอดทุละใครทำอะไรดีทำอะไรงามทำอะไรเป็นประโยชน์เราเสียสละได้เรามีหน้าที่เรามีความเกี่ยวข้องก็ควรจะต้องรับผิดชอบแสดงออกถึงความ ร่วมไม้ร่วมมือมีน้ำใจมี มีอุปนิสัยแห่งความสามัคคีที่จะร่วมทำคุณงามความดีบางคนนั้นถ้าเป็นความดีที่เราไม่ได้เป็นคนดูแลรับผิดชอบก็จะไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่เป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความ <coughs> ช่วยเหลือนั่นก็แปลว่าทำกุศลทุกครั้งทุกคราทำเพื่อตนเองเพื่อให้เกิดความพอใจเพื่อให้ความสุขใจไม่ได้ขัดเกลากิเลสเราจะต้องเป็นคนเสียสละผู้ใดก็ตามทำคุณงามความดีเรามีโอกาสเราเห็นเรามี <coughs> ความสามารถก็ควรจะหยิบยื่นควรที่จะช่วยเหลือแสดงต่อทั้งกายวาจาใจให้มีความรู้สึกว่าเรานั้นเป็นผู้ปรารถนาในเรื่องของกุศลในเรื่องของความทำความดีเราจะต้องเป็นผู้ที่ <coughs> ทำความดีแล้วต้องมีเป้าหมายเป้าหมายนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อทางโลกเป้าหมายเป็นไปเพื่อทางธรรมทุกครั้งทุกคราที่ทำคุณงามความดีต้องตั้งจิตตั้งอธิษฐานเหมือนกับที่พระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์นั้นทำคุณงามความดีมากมายจะกลายเป็นคนผู้ร้องขอร้องขออะไรร้องขอการตรัสรู้ร้องขอการบรรลุธรรมร้องขอญาณอันบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ร้องขอความรู้แจ้งเห็นจริงนั่นก็แปลว่าการร้องขออธิษฐานในสิ่งที่ดีงามนั้นเป็นความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นเหมือนเข็มทิศเป็นสิ่งที่เราจะต้องตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำคุณงามความดีด้วยเจตนาอะไรและทุกครั้งทุกคราที่ทำไปแล้วก็บ่งบอกความปรารถนาบ่งบอกเป้าหมายและก็ <coughs> ความต้องการไว้ก็ถือเป็นการตอกย้ำตอกเตือนว่าเรานั้นเป็นผู้มุ่งมั่นในการทำคุณงามความดีหลายคนนั้นก็ไม่รู้ว่าทำความดีแล้ว <coughs> ไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรก็เป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะตั้งเป้าหมายความปรารถนาไว้ได้สูงสุดก็จึงกลายเป็นคนล่องลอยแตกต่างจากบรรดาพวกอัครมหาสาวกหรือบรรดาพวกภิกษุสงฆ์รวมกระทั่งถึงพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงเขาก็อธิษฐานมาทุกครั้งทุกคราที่ทำคุณงามความดีก็ขอให้ข้าพเจ้าได้พบพระธรรมอันประเสริฐได้บรรลุธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานที่เราก็เคยได้ยินนิพพานปัจจโยโหตุนั่นก็แปลว่าทำทานทำอะไรทำความดีทั้งหลายทั้งปวงต้องตั้งจิตอธิษฐานเป็นผู้หมั่นประกอบการกุศลอยู่บ่อยๆอย่าได้เป็นผู้ปล่อยปละละเลยคอยติดตามข่าวสารในแหล่งบุญแหล่งกุศลว่าเขาทำอะไรกันเรามีส่วนร่วมเรามีส่วนที่จะต้องไปช่วยเหลือเป็น <coughs> เป็นเรี่ยวเป็นแรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความทำคุณงามความดีเพื่อให้เกิดพลังที่เรียกว่าบุคคลทั้งหลายทั้งปวงเห็นผู้คนนั้นทำแต่คุณงามความดีก็จึงมีกำลังใจเพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้หมั่นประกอบกุศลเป็นผู้ <coughs> รักษาศีลทานศีล <coughs> ทานศีลภาวนาเป็นกิจวัตรอย่าได้ขาดอย่าได้บกพร่องอย่าได้เป็นสิ่งที่จะต้องห่างเหินและก็หายไปจากชีวิตเราจะต้องถือว่าทานศีลภาวนาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทำทุกวันทำให้ได้ทุกโอกาสด้วยความไม่ประมาทมัน เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือให้เราไม่ตกไม่ต่ำไม่เป็นผู้อยู่ใต้อำนาจแห่งอกุศลอวิชชาและก็คนพาลรวมทั้งถึงกิเลสและปีศาจมารทั้งหลายจะไม่สามารถที่จะมาเบียดเบียนไม่สามารถที่จะทำร้ายทำลายเราได้หากเรานั้นเป็นผู้มีทาน เป็นผู้มีทานมีศีลมีภาวนาเป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าแจกให้ชาวบ้านในทุกคนทุกแห่งถึงจะไม่รู้จักธรรมะถึงจะไม่รู้จัก คำสอนใดๆก็ตามหากถ้ามีอุปนิสัยเข้าใจว่าทานนั้นเราควรจะแบ่งปันทานนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือเกิดความเมตตาในตัวเองศีลเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาอย่าได้ไปเบียดเบียนใครภาวนาทำจิตให้สงบพัฒนาปัญญาที่มีอยู่ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยการการทำสมาธิหรือการประพฤติปฏิบัติหลายคนนั้นไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการปฏิบัติธรรมกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานบุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นบุคคลที่หมดเรี่ยวหมดแรงพลังจิตไม่มีในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องคอยตามและถูกลากจูงไปด้วยอำนาจแห่งกิเลสของตนเองและของผู้อื่นและของสิ่งแวดล้อมของอารมณ์ต่างๆที่มากระทบเราจะต้องเป็นผู้พยายามทำความดีให้ได้มากขึ้นกว่าที่มีอยู่หลายคนนั้นก็คิดว่าเราพอแล้วเราทำแค่นี้พอแล้วไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้พัฒนาคืออุปนิสัยของผู้บำเพ็ญเพียรมิฉะนั้นเราไม่พัฒนาสติปัญญาเรามีความรู้เพียงแค่นี้เราก็จะไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรมเพราะการที่จะบรรลุธรรมนั้นจะต้องเป็นผู้สามารถกำจัดกิเลสด้วยญาณด้วยปัญญาด้วยสัจธรรมอันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเราจะต้องพาสามารถที่จะพัฒนาญาณของเราให้ขึ้นสูงเขามีลำดับของญาณไว้ญาณหนึ่งญาณสองญาณสามญาณสี่ญาณห้าญาณหกญาณเจ็ดญาณแปดญาณเก้าญาณสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนั่นก็แปลว่าครูบาอาจารย์นั้นเขาเรียงลำดับไว้ให้เรานั้นได้มีอุปนิสัยในการประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะได้รู้สถานะของตัวเองบัดนี้สภาพจิตใจของเรานั้นอยู่ในระดับไหนเป็นผู้เห็นโทษหรือยังเรื่องของการมีรูปมีนามเป็นผู้กลัวหรือยังว่าจะต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเราเป็นผู้เบื่อหน่ายหรือยังเราเป็นผู้ยังชอบคุกคีอยู่กับการมีชีวิตกับการมีรูปมีนามเราเป็นผู้คิดอยากจะหนีอยากจะทำให้มันยุติลงหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นเพราะความ <coughs> พัฒนาในเรื่องญาณนั้นเป็นการกระทำที่ทำให้เรานั้นไม่ประมาทหากใครก็ตามไม่ได้ตรวจสถานะในเรื่องของสัจธรรมในจิตใจของเราความรู้ความเข้าใจในเรื่องธรรมะก็จะกลายเป็นบุคคลที่คิดว่าตัวเองนั้นดีแล้วประสบผลสำเร็จแล้วเป็นผู้ที่ชนะแล้วแท้ที่จริงแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกหลอกลวงจะต้องเป็นผู้คอยตรวจสอบอุปนิสัยของตนเองในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นจะต้องเป็นคนปล่อยคนวางและเป็นคนที่จะต้อง ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่ในสิ่งที่ไม่ควรทำอย่าได้เป็นผู้เอออห่อหมกอย่าผู้เป็นผู้คอยตามด้วยความเกรงใจสิ่งใดที่ไม่ควรทำและไม่มีประโยชน์ทำแล้วเกิดโทษจะต้องไม่เป็นบุคคลที่จะยอมทำอย่างเด็ดขาดเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทำเพราะเกรงใจเขาทำเพราะเขาขอร้องโดยที่เราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาแล้วก็ไม่เห็นคุณเห็นโทษก็จึงเป็นความประมาทที่ผู้คนทั้งหลายที่เสียหายกันไปเพราะจิตที่คอยตามชาวบ้านไม่ได้มีจิตที่มั่งมั่นคงของตนเองไม่ได้มีสติไม่ได้ใช้ปัญญาไม่เห็นโทษแห่งการที่เรากระทำอะไรไปแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็เป็นโทษเป็นกรรมถึงจะไม่ได้ตามตาม ที่เกิดจากจิตที่เราปรารถนาก็ <coughs> ทำตามบุคคลที่เขาขอร้อง เราก็จึงกลายเป็นผู้รับกรรมดังนั้นจะต้องเป็นผู้ไม่ยอมที่จะทำความผิดทั้งที่เกิดขึ้นในจิตใจเราที่จะบ่งบอกยั่วยุให้เราทำรวมกระทั่งถึงคนภายนอกที่มาแสดงสัญลักษณ์ให้เราจะต้องทำตามคอยตามเราจะกลายเป็นผู้เดือดร้อนไม่มีใครมาช่วยเหลือเราในที่สุดที่เราจะต้องรู้เราจะต้องเข้าใจก็คือการเลิกคบกับบุคคลที่ไม่มีธรรมะเราจะต้องเป็นผู้ไม่ยุ่งกับคนพาลสถานการณ์สิ่งแวดล้อมการกระทำพฤติกรรมใดๆที่เป็นไปเพื่อความตกต่ำสนุกสนานมัวเมาและเป็นผู้ที่หลง <coughs> หลงผิดในสิ่งที่การในการดำเนินชีวิตเราจะต้องเป็นผู้ปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดใดๆก็ตามหากเป็นผู้มีอุปนิสัยแห่งการทำผิดทำบาปเป็นผู้ปล่อยปละละเลยเป็นผู้ประมาทเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเราจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ <coughs> จะต้องให้ความเกรงใจเราจะต้องรักตัวเองนี่ก็คือความไม่ประมาทเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลาย อยู่ด้วยความประมาทพระพุทธเจ้าก็จึงได้เตือนว่าอย่าอย่าด้วยความประมาทหากจะตั้งใจจริงๆแล้วความไม่ประมาทถ้าเรา ย่อแล้วเหลือตัวเดียวเท่านั้นก็คือการมีสติรู้ในการเคลื่อนไหวในกายในเวทนาในจิตในธรรมผู้ที่มีสติอยู่ใน <coughs> กายในเวทนาในจิตในธรรมนั้นก็ถือเป็นความไม่ประมาทและจะกลายเป็นผู้ที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์ของตนเองและประโยชน์ของชาวบ้านได้ในประโยชน์ส่วนรวมนี่คือเป็นคำสอนพระวาระสุดท้ายปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าได้ตักได้เตือนบรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงว่าอย่าได้มีความประมาททำประโยชน์ของตนเองให้ได้ประโยชน์สูงสุดและได้ประโยชน์ส่วนรวมให้เกิดขึ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ที่เข้าสู่ในขบวนการการปฏิบัติในช่วงหนึ่งของชีวิตและในที่สุดเราจะต้องจากกันไปการจากกันไปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่อาจจะเกิดความประมาทได้อาจจะเป็นผู้หลงไหลเพลิดเพลินกลายเป็นผู้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวกลายเป็นผู้ที่ปล่อยปละละเลยในที่สุดก็จะหวนกลับไปรับ ผลแห่งการกระทำแห่งความประมาทก็จะมีแต่ความเดือดร้อนหากเราระลึกไว้เสมอว่าพระพุทธเจ้าเตือนพวกเราทั้งหลายทั้งปวงว่าอย่าได้ประมาทเราก็จะต้องเป็นผู้เคารพในคำสอนของพระพุทธเจ้าและพยายามที่จะเตือนตนเองว่าเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้เหลือน้อยเราก็ทำบาปมามากมายแล้วในชีวิตที่เหลืออยู่นั้นจะต้องทำแต่คุณงามความดีเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดตายไปแล้วจะไม่ต้องมาพึ่งใครไม่มาขอส่วนบุญใครจะกลายเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมในที่สุดก็จะได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับพรอันประเสริฐได้รับความเมตตาได้รับความช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายให้มาลายหายไป ที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีได้เป็นได้ได้ความรับความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีและสติปัญญา และในโชคลาภทั้งหลายทั้งปวงในการดำรงชีวิตอยู่อย่าได้ขัดได้สนใดๆให้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยการทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
ยะถาวาลิวหา